สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะ ตามระบบของเรายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับ หากวันนี้ปิดนะฮะ หากวันนี้ปิดแท่งสีเขียวที่สูงกว่าไปจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบ แต่ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ยังคงสร้าง demand zone ใน time frame นี้อยู่นะครับ เมื่อ week ที่แล้วนะฮะ เราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าให้เขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนให้เขาให้เขาเบรกให้จบก่อนแล้วเขาถึงจะเดินทางนะครับ ผลปรากฏว่าเบรกลงมาในแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราเท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ประกอบกับนะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับเขายังคงรูปแบบที่เป็นอ่า sideway กรอบแคบนะฮะเริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆนะใครใครใครเก่งเรื่อง trend line ก็น่าจะเห็นว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะคงอยู่ในปลายปลายเดือนนู่นนะครับ เพราะว่าจุดตัดกับราคาปัจจุบันนั้นนะครับยังใกล้เคียงกันมากนะฮะนั่นก็หมายความว่ายังคงจะอยู่ในกรอบบริเวณนี้ต่อไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอย่างน้อยนะครับ ให้เขายืนเหนือเส้นแนวจิตวิทยาหรือว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นของเราก่อนนะครับ กราฟถึงจะเดินทางแต่หากใครมี demand zone แล้วตรงนี้ก็น่าจะใกล้ถึง ที พี แล้วนะครับ อย่างน้อยจะต้องยืนขึ้นมาทดสอบนะครับ เส้นนะฮะจุดอ่า resistance เดิมก่อนก็คือจากราคาปัจจุบันก็อีกสักประมาณ พัน สองพัน จุดเองเต็มที่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับ time frame ที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนี้เกาะอยู่กับศูนย์เลยทีเดียวนั่นก็หมายความว่าเขาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างชัดเจนนะครับ แต่ในการเคลื่อนที่ระยะกลาง การเคลื่อนที่ระยะกลางก็ทรงๆอยู่แบบนี้น่าจะเป็น สามสี่ period แล้วนะครับ ก็เดินทางมาแล้วก็สามเดือนเข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับยังกรอบเพราะว่าด้วยการเดินทางที่เป็นเทรนด์เองนะครับเขาก็ยังเกาะเกาะอยู่ในเส้นแนวจิตวิทยาใครเรียนไปแล้วนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนนะครับ ทำไมกราฟยังคงอยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่สามารถเดินทางที่เป็นชุดใหญ่ได้ก็เพราะว่าตลาดนั้นนะครับ ยังมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ เช้านี้นะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมาก ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะโทษทีอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะอ่อนแรงซะมากกว่านะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นกำลังจะเริ่มต้นเดินทางเป็นเทรนด์แต่วันนี้จะต้องปิดแท่งเขียวที่สูงกว่าไปนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วแล้วก็ประมาณ สามสี่ แท่งก็ประมาณพันจุดแต่มันเป็น Action Market เมื่อวันศุกร์นะครับกับ Action Market ตอนเช้านี้เองนะใครใครเรียนไปแล้วบทที่หนึ่งก็น่าจะพอคำทางออกนะครับว่า Action Market อะไรที่จะไม่กล้าวิ่งแบบนี้นะครับเมื่อ week ที่แล้วนะครับเราวิเคราะห์บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนตอน ปลายต้นสัปดาห์นะครับค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งเนาะ ราคาทองคำมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระดับหนึ่งก็เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นด้วยปัจจัยต่างๆส่งเสริมทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการกระเตื้องขึ้นก็ทำให้ราคาทองคำย่อลงนะฮะส่วนปลายสัปดาห์ที่เป็นตัวเลข คาดการณ์นะครับตลาดยังคงคาดการณ์ว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าในช่วงปลายสัปดาห์ก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำราคาทองคำนั้นนะครับกระเตื้องขึ้นมาตามที่เราวิเคราะห์และก็วางแผนกันไว้นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับผมว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่นะครับหากจะขึ้นเปอร์เซ็นต์การขึ้นคงมีไม่เยอะนะฮะยังมีไม่เยอะจะต้องนะฮะจะต้องมี action ที่ใหญ่ๆสักนิดนึงก่อนเนาะฮะอย่างน้อยก็แท่งนี้นะครับหากเขาปิดแท่งสีเขียวที่สูงกว่าไปเขาจะเป็นเริ่มสัญญาณเทรนนะฮะใครเรียนไปแล้วก็ได้จำได้ก็น่าน่าจะดักดักเอาลักษณะที่เป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นเทรนได้สักไม้หนึ่งนะครับนะสำหรับใครเทรดใน time frame week นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้ยังเกาะกับศูนย์แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะฮะกำลังเริ่มก่อตัวแต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับจะต้องให้เขาเป็นรูป รูปเนินจริงๆก่อนเนาะเราถึงจะสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ได้นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่ในรูปแบบของลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway up มากกว่านะครับนะตรงนี้เมื่อ week ที่แล้วเนาะนะฮะก็มีอ่าซูเปอร์ทิ้งไว้เราสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ก็เคลียร์ higher high ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับสี่ชั่วโมงยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับยังไม่ไปไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะตอนนี้เดินทางมาแล้ว สามสิบ แท่งก็อยู่ที่สักประมาณเกือบเกือบ สองพัน จุดเลยทีเดียวนะครับเมื่อ week ที่แล้วนะครับเราไม่ได้วิเคราะห์สองวันนะเมื่อต้นสัปดาห์เราก็บอกว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้ชุดหนึ่งพอปลายสัปดาห์มีโอกาสจะกลับขึ้นมาตามที่เราวางแผนกันไว้ตามปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะครับที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานก็ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์แล้วก็วางแผนกันไว้นะครับส่วนในวันนี้นะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อเพราะว่าหลายๆท่านก็ยังมองเห็นว่ายังคงติดแนว resistance หรือว่าเรียกว่าแนวต้านนะครับก็ตามการเคลื่อนที่ของกราฟระยะใกล้ก็คือสุดแล้วคือถึงจะขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันก็จะมีไม่เยอะมันจะต้องมีการเกิดการพักตัวหรือเรียกว่า demand effective นะครับเช้านี้นะใครมี demand zone อยู่ก็จะน่าเห็นนะครับเพราะเลยขึ้นไปตอนนี้นะฮะ demand zone เดินทางขึ้นไปแล้ว หกเจ็ดร้อย แท่ง หกเจ็ดร้อย จุดนะครับนั่นก็จะถึง ที พี zone ไปแล้วก็ไม่ใช่การเข้าออเดอร์ณปัจจุบันนะครับณราคาปัจจุบันไม่ใช่จุดที่เข้าออเดอร์นะครับเป็นจุดที่ ที พี นะฮะเป็นจุด ที พี ของ demand zone ของก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเรื่องนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟการหา ที พี zone demand supply zone แบบนี้นะครับก็น่าจะวางแผนกันได้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแต่ตรงนี้ก็เป็นการจบรอบขาลงเท่านั้นนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูจากปัจจัยกระทบด้วยเพราะว่าเขาเดินทางแบบนี้ไม่ได้เดินทางเป็นแนวชันนะฮะไม่ได้เดินทางเป็นความชันขึ้นไปนะฮะเป็นค่อยๆเลื้อยขึ้นไปมากกว่ามองมองก็ยังคงเป็นเนินเนินใหญ่ๆนะไม่ใช่เนินสูงนะเนินกว้างๆเท่านั้นนะครับส่วนเช้านี้นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับเรามาดูแรงซื้อบ้างอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแต่ตอนนี้เห็นไหมครับเกิด demand effective expansion ก็คือมีการลดลงของแรงซื้อนั่นก็หมายความว่าคนที่เปิด order buy นั้นมีการเคลียร์พอร์ตหรือว่ามีการบริหารพอร์ตกำลังบริหารพอร์ตก็ถึงบอกว่ามันเป็นจุด ที พี ของฝั่ง buy นะครับถามว่า sell ได้ไหมนะฮะก็เพราะว่าแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราจะ sell ได้ไหมเห็นไหมฮะแรงขายอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสขึ้นได้อีกนิดนึงก่อนที่จะเกิดการพักตัวหรือที่เรียกว่า demand effective นั่นเองก็จะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ ทีนี้นะฮะเมื่อกราฟเป็นแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับนะฮะจากราคาปัจจุบันนะครับการ money management ก็ดึงนิดนึงนะก็จะสักประมาณ สามพัน จุดนะครับ money management สามพัน จุดแต่กรอบอ่ากรอบการลงทุนนะกรอบการลงทุนอยู่ที่สักประมาณ สองพัน จุดนะครับกรอบ money management อยู่ที่สักประมาณเอาเต็มที่เอาเยอะหน่อยเนาะนะฮะก็ประมาณ สามพัน จุดก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวก็เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะฮะดังนั้นการบริหารพอร์ตก็จะวางแผนก่อนนะทีนี้ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นทางเทคนิคจะเดินทางก็ต่อเมื่อเกิดปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็น real time ใน week นี้นะฮะยังคงเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานบางส่วนแต่ตลาดยังคงคาดการณ์ว่านะครับตลาดยังคงคาดการณ์ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองที่เป็น นโยบายแล้วก็แผนการดำเนินงานนะครับก็คือนะฮะ อัตรานะอัตรานโยบายแล้วก็แผนการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารนะครับดังนั้นนะครับภายในต้นสัปดาห์ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลก็มันขยับได้ไม่เยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่นะก็ก็น่าจะรองตรงตรงปลายปลายกลางกลางสัปดาห์นะครับนะก็ถึงสักประมาณวันพฤหัสวันศุกร์นะ action นี้อาจทำให้นะครับค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสกลับมาแข็งค่าขึ้น ในระดับหนึ่งนะครับก็เป็น action ที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เกิดการเหวี่ยงค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับบทที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของราคาทองคำยังคงมีโอกาสนะครับที่จะย่อตัวลงมานะครับยังล่อย่อตัวลงมาอยู่ในแนวที่เรียกว่ากรอบ sideway นะครับอยู่ในแนวที่เรียกว่ากรอบ sideway นะฮะ <coughs> อาจจะจากราคาปัจจุบันนะฮะลงมาทดสอบก็ <coughs> โทษทีลงมาทดสอบนะครับในแนวเส้นจิตวิทยาก็อยู่เหวี่ยงสักประมาณ สองพัน จุดเพราะว่าช่วงนี้ตลาดเขาคาดการออกนะครับลักษณะการเหวี่ยงของใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนี้ก็ไม่น่าเยอะสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นนะนะเขาจะเทรดก็วางแผนดีๆนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ